นายกำลังจะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่
ซื้อแว่นมาใหม่ลองใส่ดีกว่า เฮ้ยอะไรวะ ลองกลับมาใส่ที่ห้องดีกว่า เอ้า ก็ไม่เป็นไรนี่หว่า ใส่เลยดีกว่าวะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผี
เจ้าเป็นใครกัน
เออคือผม
แล้วทำไมแต่งตัวแปลกเช่นนี้
ถ้าผมจะบอกว่าผมมาอีกโลกนึงคุณจะเชื่อผมไหม
เชื่อก็ได้ แต่หลังจากนี้เจ้าต้องอยู่ในห้องนี้ไปก่อน ห้ามออกไปไหน
ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆ
แล้วเจ้าชื่ออะไรหรือ
ผมชื่อแว่นแล้วคุณล่ะ
ข้าชื่อจัน
เฮ้ย เราไปไหนมาวะเนี่ย เฮ้ยหากูดีกว่า เฮ้ย โหเราหาทั้งคืนเลยเหรอวะเช้าแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย เมื่อไหร่จะได้ทะลุไปหาคุณจันอีกวะ เฮ้ย
เจ้ามาได้อย่างไร
อย่ามัวแต่ถามอยู่เลยคุณจันเป็นอะไรทำไมดูหน้าเศร้าๆ
ช่วยสยามของเราด้วย
เกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนนี้เกาหลีลุกรานสยามของเรามาก และจะเอาจันไปเป็นเมียประดับ เพื่อที่จะได้ยึดสยามของเราได้ง่ายขึ้น
มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกครับเดี๋ยวผมจะช่วยคุณจันเอง
เจ้าจะช่วยได้อย่างไร
คุณจันต้องกลับไปยังโลกของผมคุณต้องเชื่อใจผมนะครับ
ได้ ข้าจะเชื่อใจเจ้า
คุณจัน พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
จัดไป
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ไฟกับเพชร เฮ้ย นี่คือห้องของผม และนี่คือโลกปัจจุบันของเรา
ทำไมมันช่างแปลกตายิ่งนัก แล้วจันจะอยู่ได้เยี่ยงไรเล่า
อยู่ได้อยู่กับผม เดี๋ยวผมจะดูแลคุณเอง อืม คุณจันใส่ได้พอดีเลยครับ ดีนะ ชุดของพี่ผมไม่อยู่ในตู้อะ
คนที่นี่ผัดผ้าเยี่ยงนี้กันรึ
ใช่ครับ ใส่อย่างนี้แหละ สวยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาคุณจันออกไปเที่ยวชมข้างนอก ไปดูโลกของเรากัน ไปครับ
อืม ทำไมเมืองนี้ช่างสวยงามเยี่ยงนี้เล่า
ถ้าคุณจันไม่รังเกียจ เดี๋ยวผมจะพาคุณจันเที่ยวรอบกรุงเทพมหานครเลยครับ
ดี ตันชอบ
ทานกันดีกว่าเนาะ
나도 모르게 너에게 가고 있나 봐. 부는 바람에 내 맘 전할래.
อันนี้คือ cover เกาหลี
생각하는데 어쩌면 내 맘인데 왜 내 맘대로 할 수 없는 건데 밀어내려고 하면 할수록 자꾸 끌려 왜 자꾸 자꾸 끌려 baby. I'm like T T.
ทำไมวันนี้แว่นไม่มา
เออ นั่นดิงั้นเย็นนี้เราไปตามหาที่หอกันไหม
ไปดิ
นี่เธอคือใครอ่ะ
นี่ใช่ไหมเหตุผลที่เธอไม่ไปเรียนหรอกแว่น
กลับไปก่อนได้ไหม เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง
ไม่เราไม่ฟัง บอกเรามาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย เรามีเหตุผลนะเว้ย
ไม่ บอกเรามา
เฮ้ย เราขอได้กลับไปก่อน
บอกเรามา
ตบไป
ขอโทษ
คุณจันเจ้าคะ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 คุณจันอยู่ไหมเจ้าคะคุณจันเจ้าคะ
เข้ามาเถิดร้อน ได้แต่งตัวให้
คุณจันมาแล้ว ได้เจ้าค่ะคุณจัน ระหว่างที่คุณจันไม่อยู่เกิดเรื่องขึ้นเยอะเลยเจ้าค่ะ
เรื่องอันใดหรือ
เดี๋ยวร้อนจะเล่าให้ฟังเจ้าค่ะ นั่งก่อนเจ้าค่ะ
ผมขอกลับไปช่วยชาติไทยอีกครั้ง หากทำไม่ได้จะขอตาย แต่ถ้าหากทำได้ขอให้กลับมายังโลกที่เรียกว่า ประเทศไทยคงเอกราช
ช่วงที่คุณจันไม่อยู่เกาหลีมันบุกมาเรือนเราเจ้าค่ะ มันฆ่าคนของเราด้วยเจ้าค่ะ
แล้วเจ้าคุณแม่ล่ะ
คุณหญิงแก้วโดนจับตัวไปเจ้าค่ะ
ร้อนออกไปก่อนเถอะ
เจ้าค่ะ
คุณหญิงแม่เจ้าขา จันน่าจะอยู่กับคุณหญิงแม่ จันไม่น่าทิ้งคุณหญิงแม่ไปเลย
คุณจันเป็นอะไรครับ
คุณหญิงแม่โดนจับตัวไป
ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตามหาคุณหญิงแม่เอง ขอผมเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ
คุณแม่เจ้าขา ลูกจะช่วยคุณแม่อย่างไรดี ลูกเจ็บปวดเหลือเกิน
แม่จันไม่ต้องเป็นห่วงแม่ เอาเวลาไปห่วงประเทศชาติแล้วก็ลูกหลานของเราเถอะ
ไม่เป็นไรขอรับ เดี๋ยวกระผมจะเป็นคนช่วยคุณหญิงออกมาเอง
ฝากพ่อแว่นด้วยนะ
ขอรับ
พ่อฝากดูแลคนเกาหลีของเราด้วย
ครับ ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องนี้เอง ดีนะ ที่ท่านนายพลคิดว่าข้าเป็นลูก <laughs>
คุณแม่เจ้าขา ลูกดีใจจังเลยเจ้าค่ะที่ได้กลับมาอยู่คุณแม่อีกครา
แม่ก็ดีใจเช่นกันที่ได้กลับมาเรือนเราอีกคราหนึ่ง ลูกหลานของเรา เมืองของเรา จะได้มิตกเป็นเมืองขึ้นของเมืองอื่น
เธออยู่ตรง
คุณจันครับ
อยู่ไม่
ผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณจัน
และต่อจากนี้
ผมดีใจ ที่ครั้งหนึ่งมีคุณเข้ามาในชีวิต
อีกไม่น
คุณเปรียบเสมือนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของผม
คนที่ตรง
แต่มันคงถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องจากกัน
ไป
เราต่างทำหน้าที่ของกันและกันได้ดีที่สุด
มีแค่ภาพทรงจำ
ผมไม่ได้ขอต้องการให้คุณจดจำผมไปได้ตลอด
นะ
แต่ผมอยากจะบอกคุณว่า คุณคือผู้หญิงคนเดียว
ทุกนาทีจากนี้
ที่จะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไป ผมรักคุณครับ
เก็บรัก
ฉันก็รักคุณค่ะ
เอาไว้ เท่านั้นก็มีความหมายจากวันนี้ฉันยังไม่รู้จะเป็นอย่างไร ในเมื่อเราต้องห่างตัวฉันทำทุกอย่างสุดท้ายแล้วเธอต้องไปนับวันต่อจากนี้ เวลาที่มีค่อยๆห่างไกล วันที่เราพบกันตัวฉันยังจำได้ อยากให้เก็บมันไว้ ฉันนั้นรักเธออยู่ทั้งที่รู้
ฝนตก ฉันกลัวฟ้าร้อง ฉันกลัวรถติดเป็นเวลานาน ฉันกลัวความมืด ฉันกลัวความเหงา ฉันกลัวตื่นเช้าไม่เจอใครเลย ก นอยู่คนเดียวฟุ้งซ่านจะตาย จนเธอเข้ามา เธอมาได้ทันเวลาพอดี ยังกับรู้ใจ เธอมาได้ตรงเวลาพอดี ยังกับนัดกันไว้ มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคนก็กลายเป็นเธอ Yeah.